ทีนี้มาดูเรื่องสมาธิ ถ้าทานไม่ถนัดศีล ไม่ถนัด ผมถนัดสมาธิ นั่งทีไรนิ่งทุกที นะเข้าสมาธิได้ตลอด ถามว่าเป็นอริยบุคคลเลยได้ไหม ยังอีกเหมือนกัน ได้สมาธิ ทุกระดับก็ยังไม่ได้นะ ให้โยมได้สมาธิปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ ให้9ระดับเลย เชี่ยวชาญชำนาญคล่องแคล่ว ก็ยังเป็นปุถุชนนะ ยังเป็นปุถุชน ไปเกิดในเทวดาชั้นนั้นๆที่ ตามกำลังสมาธิที่เขาชำนาญอยู่ แต่พระพุทธเจ้าก็ยังเรียกบุคคลนั้นว่า อสุตตวาปุถุชเนนะ เป็นเทวดาผู้ยังเป็นปุถุชนผู้ไม่เคยสดับ ในคำของตถาคต นะ ดังนั้นทำสมาธิได้ต้องมีอะไร ก็ต้องมีสุตตะ มีสุตตะ แค่ได้สดับ นะ เราทำสมาธิได้ ต้องในระดับเชี่ยวชาญชำนาญ ชำนาญขนาดไหนชำนาญในระดับว่า ถึงคราวมรณะกาเลแล้วไม่เสื่อม เมื่อถึงคราวกายสัพเพทากายแตกทำลายมรณะกาเลมาถึง แล้วเรายังดำรงอยู่ในสมาธิได้ อยู่ในปฐมฌานได้ อยู่ในทุติยฌานได้ ตติยฌานได้ จตุตถฌานได้ อย่างนี้ อันเนี้ย นะ บวก กับ การเป็นผู้ได้สดับ อันนี้เพียงพอเลย นะเพียงพอต่อการปรินิพพานในภพหน้า ได้เลย นะ แล้วผู้เจ้าก็จะเรียกบุคคลนั้นว่า สุตตวา อริยสาวโก หรือภควโตปณสาวโก สาวกของพระผู้มีพระภาค นะ เทวดาพวกนั้นก็จะถูกเรียกอย่างนี้ นะแล้วก็บอกเนี่ยแหละคือความต่างกันของผู้ที่ ได้สดับกับไม่เคยสดับ คนที่ไม่เคยสดับเลยให้คุณเก่งสมาธิเชี่ยวชาญชำนาญจนกระทั่งตายแล้วไม่เสื่อม ก็ปรินิพพานไม่ได้ นะ ดังนั้นในพระสูตรนี้จะให้ดูว่า นะพระองค์ตรัสไว้ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจาร มีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ บุคคลนั้นพอใจชอบใจปฐมฌานนั้น และถึงความปลื้มใจด้วยปฐมฌานนั้น ตั้งอยู่ในปฐมฌานนั้น น้อมใจไปในปฐมฌานนั้น อยู่จนคุ้นด้วยปฐมฌานนั้น ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ เห็นนะ ต้องน้อมใจชอบใจพอใจอยู่จนคุ้นเคย คือทำตลอด ทำสมาธิตลอด เป็นประจำสม่ำเสมอ มีวิหารธรรมด้วยองค์ฌาน แล้วไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา อันนี้พระองค์ยกตัวอย่างปฐมฌานก่อนหนึ่งอัน เราเชี่ยวชาญคล่องแคล่วในปฐมฌานเป็นอย่างดีเลย พอตอนมรณกาเลไม่เสื่อม ไม่เสื่อม ยังทรงอยู่ในปฐมฌานได้ ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเหล่าพรหมกายิกา อันนี้คือวิบากหรือผลของผู้ที่ได้ปฐมฌาน อันเรียกว่าเป็นผืนนาปานกลาง ผืนนาปานกลางนะในระดับที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายกับหนึ่งเป็นประมาณอายุของเทวดาเหล่าพรหมกายิกา หนึ่งกับ ปุถุชนดำรงอยู่ในชั้นพรหมกายิกานั้น ตราบเท่าตลอดอายุ ยังประมาณอายุทั้งหมดของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้ว ย่อมเข้าถึงนรกบ้าง กำเนิดเดรัจฉานบ้าง เปรตวิสัยบ้าง นี่คือปุถุชน นี่คือเทวดาปุถุชนผู้ไม่เคยสดับคำตถาคต เห็นไหมว่าฝึกแทบแย่นะ ฝึกจนชำนาญเชี่ยวชาญ ทางโลกมองนึกว่าโอ้โหเก่งแล้วนะเนี่ยนะ คล่องแคล่ว ก็เก่งจริงอ่ะ แต่ไม่เคยสดับคำตถาคตเลย หนึ่งกับจบไป สิ้นอายุขัยในเทวดาชั้นพรหม พรหมคนนั้นตายเสร็จไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ เห็นไหม ส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค อย่างที่บอกในบาลีจะใช้ภควโตปนะสาวโก แปลว่าส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาค ปนะแปลว่าส่วนนะหรือแต่หรือก็สาวกของพระผู้มีพระภาคก็ได้นะดำรงอยู่ในชั้นพรหมนั้นตราบเท่าสิ้นอายุยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นทั้งหมดให้สิ้นไปแล้ว ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง เห็นนะ โอ้โห ต่างกันไกลมากเลยนะ เห็นนะ นี่แค่สดับ ดังนั้นถ้าเราจะมาเส้นทางของสมาธิ ไม่พูดเรื่องทาน ไม่พูดเรื่องศีล เล่นสมาธิอย่างเดียวเลย ซึ่งทานกับศีลมาเอง อย่างที่เคยอธิบายให้ฟังแล้ว ขณะที่เรานั่งสมาธิ กายไม่ได้ผิดวาจาไม่ได้ผิด ศีลมาครบ ทานก็มาครบ ทานคืออะไร ทานต้องมองในมุมจาคะ เพราะเราจาคะอะไร เราจาคะอกุศลออกไปไง ถึงจะได้ปฐมฌานมาน่ะ เราจะได้ปฐมฌานมาเราต้องจาคะนะ จาคะอะไรจาคะอกุศลธรรม จาคะกามพยาบาทเบียดเบียนจาคะนิวรณ์5ต้องสละมันไปทิ้งมันไปไม่เอามัน เนี่ย เราถึงได้ปฐมฌานมา ดังนั้นมุมของจาคะเนี่ยถึงต้อง มาให้สุดของ การละความตระหนี่คือการทิ้ง ให้แล้วไม่คิดเอาคืนไม่อยากได้คืนทิ้งแล้วทิ้งไปทิ้งไปเลย เดี๋ยวนี้สละออก ดังนั้น พระผู้มีพระภาคก็บอกเนี่ย พรหมกายิกาที่เป็นปุถุชน ตายแล้วไปนรก พรหมกายิกาที่เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคพอได้สดับตายแล้วปรินิพพาน เห็นไหมไม่นี่คือเส้นทางแบบง่ายๆเลยนะตรงๆง่ายๆ คุณทำแค่สมาธิไม่ต้องทำอะไรทำสมาธิไปเอาแค่ปฐมฌานด้วยเบื้องต้นเลย นะง่ายๆเลย มีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขคิดได้คิดวิตกวิจารเช่นอาหารเป็นปฏิกูล อสุภสัญญาใคร่ครวญเรื่องอริยสัจ 4ใคร่ครวญเรื่องปฏิจจสุปาโทได้หมด นะใคร่ครวญแล้วเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น <coughs> พระองค์บอกดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นี้เป็นความพิเศษ ผิดแผกแตกต่างกัน พิเศษเลยนะเป็นความพิเศษเลย ระหว่างอริยสาวกผู้ได้สดับ กับปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ในเมื่อคติ อุปบัติมีอยู่ เมื่อคติคือทางไปเขายังไม่จบนี่ยังไม่จบกิจเนี่ย เมื่อคติทั้ง5เนี่ยนะ และอุปบัติเนี่ยการเข้าถึงภพยังมีอยู่นี่คือความต่างกัน ในสองคนที่ทำสมาธิได้เก่งเท่ากัน เชี่ยวชาญเท่ากัน คุณไปประดิษฐานในความเป็นพรหมเหมือนกัน แต่ปัญหาคือพรหมก็ตายไง พอตายจากพรหมแล้วนี่เราไปไม่เหมือนกันแล้วล่ะ อันนี้ให้สังเกตดีๆเห็นไหม นี่ก็อีกหนึ่งเส้นทาง ดังนั้น สมาธิก็ได้ถ้าจะเอาอย่างนี้อย่างเดียวคุณก็ต้องบวกอะไร แน่ๆนะต้องบวกกับตัวนี้การได้สดับ ได้สดับเนี่ยแค่สดับไหมแค่สดับจริงๆ คือแค่ได้สดับเพราะว่าการได้สดับเนี่ยมันจะมีหลายชั้น การฟังเนี่ย นะได้สดับ สดับแล้วทรงจำได้ไหม นะดังนั้นไปหาเกณฑ์การสดับ หลักเกณฑ์การสดับ คนสัตว์โลกเอาละภาพรวมเลยภาพใหญ่เลย ของการท่องเที่ยวในสังสารวัฏของสัตตานังทั้งหลายเนี่ย สัตตานังทั้งหลายเนี่ยผู้ยึดติดทั้งหลายเนี่ย ที่จะได้มีโอกาสสดับนะเอาแค่สดับนะ ในคำตถาคตนี้ก็เศษดินปลายเล็บที่พระเจ้าเทียบเอาไว้ พวกที่ได้สดับแล้วจะทรงจำได้ก็เศษดินปลายเล็บ พวกทรงจำได้จะใคร่ครวญเนื้อความที่ตนทรงจำไว้นั้นก็เศษดินปลายเล็บ นะ ใคร่ครวญแล้ว นะจะรู้ซึ่งอรรถซึ่งธรรมนะแทงตลอดซึ่งธรรมก็อีกเศษดินปลายเล็บนะ แล้วจะมาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ก็เศษดินปลายเล็บมันน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆถึงบอกก็แค่สดับก็คือสดับ นะ พอได้สดับ ตั้งใจเงี่ยโสตลงสดับปั๊บเนี่ย ได้เรื่องละ บวกกับทำสมาธิแต่ก็นานเหมือนกันนะ ก็คุณสมบัติก็ ถือว่า ได้ตัวเร็วคือตัวสมาธิแต่ไปได้ปัญญานั้นนิดเดียวคือแค่ระดับของการสดับ ก็ถือว่ายังน้อยมาก ก็เลยอยู่ยาวไปจนกระทั่ง สิ้นอายุไขของเทวดาในชั้นนั้นๆที่ตัวเอง มีกำลังทำสมาธิได้ ก็เลยพวกนี้ไม่ได้ตายในระหว่าง ไม่ได้ตายในระหว่างอยู่จนครบอายุเลยครบอายุไขปั้งปุ๊บ แล้วค่อยปรินิพพาน ก็ถือว่านาน นานเพราะว่ากัปหนึ่งคืออะไรกัปหนึ่งก็คือ ระบบของโลกธาตุเนี่ยแตกสลายพังพินาศไปทั้งหมด ต้องกลับไปสู่ จักรวาลมีน้ำทั้งสิ้นท่วมนะมีน้ำเต็มไปหมดเหมือนตอนนี้จักรวาลมันเป็นอวกาศทั้งหมดแต่ ยุคก่อนนั้นเนี่ยก่อนมี ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ย จักรวาลเป็นน้ำทั้งสิ้นมืดมิดหมด ไม่มีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไม่มีดาวฤกษ์ ไม่มีดวงดาวดวงดาวยังไม่ปรากฏ นั่นคือ ยุคของ กัปล่มสลายแล้วก็ จะมียุคของที่ กัปเจริญขึ้น เมื่อ พรหมมากินง้วนดินแล้วก็ไล่ลำดับ จนเกิดมีดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ขึ้น นะเกิดทั้งมีสังคมมนุษย์เกิดขึ้นนะพุทธเจ้าอธิบายไว้หมด นะสามารถไปหาอ่านดูได้ในพระสูตรโดยคีย์คำว่าง้วนดิน เข้าไป นี่ก็คือเรื่องของเส้นทางที่มาจากสมาธิ ถ้าใครมีเวลาไม่ต้องทำการงานแล้ว เราเกษียณแล้วอยู่บ้านเฉยๆเราก็นี่เลยเดินจงกรมนั่งสมาธิตลอดก็ได้ นะ เดินสลับนั่งเดินสลับนั่งพอเราได้สมาธิ ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเริ่มได้เรื่อยๆละ แล้วเราก็ฝึก ให้ได้เรื่อยๆจนชำนาญพอชำนาญแล้วเนี่ยทีเนี้ยจะรู้เลยว่าเข้าสมาธิไม่ได้เป็นเรื่องยาก มันก็จะเข้าง่ายมันจะเริ่มจำอารมณ์นั้นได้ นี่คือความต่าง ในกรณีของสมาธิแต่ตอนนี้สมาธิเนี่ยมันก็มีหลากหลายอีกนะ ในกรณีของสมาธิจะมีอีกเส้นทางหนึ่ง คือได้สมาธิแล้วเห็นเกิดดับเห็นขันธ์ห้าเกิดดับเห็นสัจจะความจริง พวกนี้ไปไหน จะให้ดูพระสูตรนี้ ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสี่จำพวกเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกอยู่ รูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันใดมีอยู่ในปฐมฌาน บุคคลนั้นพิจารณาเห็นธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศร ไล่ไป11อาการเนี่ย บุคคลนั้นเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดา เหล่า สุทธาวาส ถ้าเห็นเกิดดับไปเกิดในสุทธาวาสแต่การเห็นเกิดดับเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอินทรีย์ สามารถไปได้ถึงอรหันต์ได้เลยก็ได้ ถ้ามีอินทรีย์5ของเก่าทำมาเยอะ ก็สามารถถึงอรหันต์ได้เลย ดังนั้นปฏิปทาเพื่อการละสังโยชน์5เบื้องต่ำได้เนี่ย มันจะเป็นปฏิปทาเพื่อละสังโยชน์เบื้องสูงได้ด้วยเหมือนกัน ถ้ากรณี คนนั้นมีกำลังอินทรีย์แก่กล้า เขาก็จะหยิบมาใช้ได้ ดังนั้นตรงนี้ก็ เลยให้เราทราบไว้ว่า กรณีของสมาธิเนี่ย ก็มาได้นะแต่ต้องทำอะไรเพิ่มต้องได้สดับมีสุตตะเพิ่ม อันที่สองก็คือต้องเห็น มีปัญญาเห็นการเกิดการดับ ซึ่งก็จะไปอยู่นู่นเลยสุทธาวาสนะ